สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่กันตรีจะพามาดูแปลงผักนะคะ แปลงผักอันนี้คือผักกวางตุ้ง ที่เราหว่านไว้นะคะ หว่านไว้ ตอนนี้เป็นใบจริงแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้ใช้เวลาประมาณเจ็ดวันนะคะ น่าจะประมาณเจ็ดวันเนาะนะคะ เจ็ดวันเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเสร็จแล้วตอนนี้เราก็จะถอนนะคะเพื่อนๆเนาะ ถอน ถอนเพื่อไปปลูกนะเพื่อนๆเราถอนนะคะ ถอนแบบนี้นะคะ ถอนเอาไปปลูกนะ ถ้าสมมติว่าอยู่อย่างเงี้ยเขาก็จะแน่นนะคะ เขาก็จะแน่นเพราะเราจะถอนออกนะคะ อย่างเงี้ย อย่างนี้ไม่ค่อยโตนะเพื่อนๆนะ เขาจะแย่งอาหารกัน แต่ถ้าเราจะหว่านแบบไม่ถอนก็ต้องหว่านให้หว่านให้ห่างๆนะคะ ตอนนี้เรามาดูที่เราปลูกไว้นะเพื่อนๆเนาะ นี่เป็นผักกาดกวางตุ้งนะคะ ผักกวางตุ้งนี่ก็โตไวนะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วเราก็ถอนออกมาปลูกแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยปลูกแบบนี้เลยนะคะ ปลูก ปลูกเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ ตอนที่ปลูกเนี่ยไม่ได้ให้เพื่อนๆดูก็ปลูกเป็นแถวอย่างเงี้ย จะทำให้ได้ผักกวางตุ้งที่ต้นใหญ่ต้นอวบนะคะ ปลูกเป็นต้นไปนะคะเพื่อนๆนะคะ ปลูกเสร็จเดี๋ยวเราก็รดน้ำนะคะ รดน้ำ รดน้ำอย่างนี้นะคะ ตอนปลูกใหม่ๆเราต้องรดน้ำเช้าเย็นนะคะ รดน้ำนะคะ รดน้ำแล้ว อ่า อันนี้เป็นผักกาดกวางตุ้งนะคะ ปลูกให้โตไวนะคะ วิธีปลูกให้โตไวเนาะ เราต้องแยกออกมาปลูก ถ้าอย่างสมมติเราหว่าน เราก็ต้องหว่านให้ห่างๆนะ แต่อันนี้มันถี่นะคะ ถี่จัดเลย ถี่อย่างนี้ก็จะทำให้แย่งอาหารกันนะคะ เราก็ต้องถอนมาปลูกนะเพื่อนๆ ปลูกแบบนี้เลย อ่า ผักกาดกวางตุ้งเรา อ่า เสร็จแล้วเราพามาดูผักชี ที่งวดที่แล้วที่เราหว่านไว้นะเพื่อนๆลองมาดูนะคะ อันนี้เป็นผักชีนะคะ ผักชีของเรา ผักชีนะคะ ที่เรางวดที่แล้วพี่เพื่อนตรีให้ดูอะเนาะว่ากำลังออกอยู่นะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยเขาโตแล้วนะเพื่อนๆลองมาดู ผักชีสองแปลงนะคะ ผักชีมีสองแปลงกำลังเลย ให้ดูนะคะ ผักชีนะคะ ผักชีนี่ โตไวนะคะ เดี๋ยวก็เก็บได้ละเนาะ เก็บได้ ขายนะคะ เหลือกินก็ขายคู่กับต้นหอมนะคะเพื่อนๆ ผักชีเราจะขายคู่กับต้นหอม ก็เลยพาเพื่อนๆมาชม ผักสวนครัวนะคะ ผักชีนี่ก็หว่านเป็นแปลงแบบนี้เลย กำลังงามนะคะ แปลงนี้ เดี๋ยวเราไปดูปลูกผักกาดกวางตุ้ง ต่ออีกนิดนึง นะคะปลูกเป็นหลุมๆอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ เราจะได้ผักกวางตุ้งที่ต้นอวบต้นอ้วนนะคะ ปลูกเป็นหลุมๆนะคะ นี่เป็นผักกวางตุ้งที่เราถอนมานะคะ แบบนี้กำลังปลูกเลยนะคะ ถ้าโตเกินก็ติดช้า ประมาณมีสามใบ สามใบสี่ใบอย่างเงี้ย นะคะ ถ้าโตกว่านี้ก็ติดยาก อันนี้กำลัง ติดง่ายนะคะเพื่อนๆเนาะ